น้องมาที่ไหน วันนี้น้องมา ปางเปาบีชรีสอร์ท ทะเลกลางหุบเขา ไปไปเรามากันดีกว่าเรามาทางนี้ มาเร็ว ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาค่ะช้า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 ๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ขึ้นมาค่ะ ไปแล้วนะป๊าป๊าไปแล้วนะบ๊ายบายนะ เดินมาเลย เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในมีทะเลสาบด้วย มีทรายให้น้องเล่นด้วย นี่ครับบริเวณหน้าทางเข้า สวยงามเด็กๆเห็นแล้วชอบมากเลย มาตามมาตามป๊าป๊ามาเลย ตามมาเลย มาเร็วมาเร็ว โมจิ นี่เรามาปางเปา ค่าเข้า ผู้ใหญ่ท่านละ80 บาท สองท่าน160รับน้ำฟรีตามเมนูเลยแต่รอหลอดแป๊บนึงอ้าวหลอดมาแล้ว นี่เลยทะเลกลางหุบเขา ปางเปาบีชรีสอร์ท นี่มานั่งชิลเรามาเชียงใหม่เราก็เที่ยวทะเลได้ใช่ไหมน้องใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเชียงใหม่ ไหนจับทรายโชว์หน่อยจับทรายโชว์เลยโยนเลย เราไปเล่นทรายที่ไหนมา ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานโชว์กล้องก่อนเร็วยิ้มหวานเร็ว สนุกไหม อ้าวอย่ามาแย่งแว่นป๊าป๊าดิ จะใส่เหรอ ใส่ไหมเนี่ยอ่ะเอาจะใส่ ใส่ ใส่ไม่ได้น้องอย่าหักนะ ป๊าใส่แว่นให้ แล้วน้องใส่เป็นเหรอน้องขโมยไปเนี่ย มาเนี่ย เดี๋ยวใส่ให้ จะอยู่นี่ไหม อยู่เชียงใหม่กับปู่ไหม อยู่ไหม ปู่อยู่ไหมอยู่กับปู่ไหม ไม่อยู่ไม่อยู่ก็อย่าดื้อกับป๊าป๊าดิ นั่นไง ดื้อน้องอ่ะไหนใส่อ่ะใส่ไง ไอ้นี่ใส่ดื้อจริง อ๋อ ไปนำไปนำมานำมา ควายลูกควายสีฟ้าเลย นั่น มันคุยกับลูกแล้วอ่ะ มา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  แกะลูกแกะเอาเรียกแกะเร็วมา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  มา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  มันมาไหม ไปลูกเรากลับแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายบันไดตรงนู้นกัน ไปถ่ายบันไดขึ้นสวรรค์กัน มา เฮ้ย
น้อง ป้า อย่าวางโมจินะ
เป็นไงน้องอยู่บนบันได สูงสูงเป็นไงนี่สูงเลย สูงเลย เป็นไง เวลากลับแล้วเราได้เวลากลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย